สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมินพ่อมาแล้ว มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีกคลิปหนึง นะครับมื้อนี้ งานใหญ่นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าจอมยุทธสิมาปะทะฝีมือกัน <laughs> ก็เลยถือโอกาสนี้ สิประกอบบ่วงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับบ่วงโบราณบ่วงยาง นะครับบ่วงดีด ซึ่งเป็น เอ่อว่าง่ายซะว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของอีพ่ออีแม่พ่อส่วนแม่ส่วนเฮาสมัยโบราณนะครับ พี่น้องผมได้มีโอกาสได้จดจำจื่อมาไว้นะครับ คือคือว่าง่ายว่าใส่บ่วงหยัง ผมก็บ่มั่นใจคือใส่บ่วงนี่พี่น้องหลายๆคนอาจสิว่า อันบ่วงอื่นเพิ่นก็ได้กินอยู่ได้ละจานใต้ว่าซั่นแม่นอยู่ครับแต่ว่าผมมั่นใจบ่วงอันนี้ครับพี่น้องบ่วงยางนะครับ เดี๋ยวผมสิประกอบให้พี่น้องครับเบิ่งพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเคยถามอยู่หรอกว่าอันเฮ็ดจังไดจานเฮ็ดให้เบิ่งแน่ว่าซั่นนะครับ นะครับ ตอนนี้แม่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเฮ็ดให้นะครับถือโอกาสนี้บอกสู่พี่น้องเขาฟังได้ว่า อุปกรณ์มีหยังเนี่ยนะครับ พี่น้อง อ่าเริ่มต้นจากหนังยางครับพี่น้อง อันนี้ยาง ยางในรถมอเตอร์ไซค์เขาธรรมดานี่ครับพี่น้องแส่เสียพิเศษน้อยๆซ้ำนี่นะครับ แส่เป็นเส้นน้อยๆซ้ำนี่ แล้วก็มีกรรไกรอันนึง
อย่างหน่อยใส่บัดนี้
ยางหน่อยในกระเป๋าอีพอเอากระเป๋ายางมาให้ กรรไกร แล้วก็ไม้เหลากลมๆเพื่อที่จะเฮ็ดไล่ขาเก็ดครับพี่น้องแล้วก็แหลมไปไว้จักน้อยๆนึงเพื่อเขาสิได้ตัดนะครับ แล้วก็มีด มีตอก ไม้
หาหนังยางมาช่วยเขา
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่สังไผ่ก็ได้ไม้ไผ่บ้านก็ได้ครับพี่น้องครับนะครับเหลาความยาวสิอยู่ประมาณจัก อันนี้ก็สิประมาณหกสิบเซนครับพี่น้องหกสิบเซน นะครับหกสิบเซนหรือหกสิบห้าเซนประมาณนี้ แล้วก็เหลากลมๆ หรือสิเหลากลมบ่กลมก็แล้วแต่พี่น้องแฟนคลับเฮานะครับ แล้วก็เฮ็ดบักไว้นี่ พี่น้องเห็นไหมเนาะ เอาน่ะ เอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นบักไว้นี่นะครับพี่น้อง บักไว้เพื่อที่สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดไล่ขาเกียรแล้วก็เจาะสองหูครับพี่น้อง เจาะสองหูนะครับ เหลือจากเหลือจากท้ายมานี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเจาะสองหู เพื่อที่สิใส่ไล่ขาเกียรกับเสือกนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิประกอบให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ช่วงนี้แม่ลำพ่อก็กำลังเฮ็ดตองไล่ขาเกียรนี่ครับแม่ลำพ่อเราสอดไว้ทาแล้วนะครับพี่น้องเขาเห็นบ่นะครับนี่ เอนะครับตองนี่เอาไว้ หูเทิงครับพี่น้อง เพื่อที่สิให้เป็นคัดไล่ขาเกียร หูหยังไว้ถ้าสอดเสือกครับพี่น้องนะครับ นี
เขาเจ้าก็สิถามว่า
่
เอาหยังจ่อหู
เอาเอาเล็กซี่
เหล็กซี่น้อยๆพี่น้องเหล็กซี่น้อยๆ
อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำ เบิ่งครบสูตรเลยนะครับพี่น้องนี่เล็กซี่นิดหน่อย
น้อยๆ
แหลมปลายเผาไฟ แล้วก็เจาะหูนะครับเล็กซี่ นะครับ
อุปกรณ์มาท่านครบต้นอยู่ไสกว่า
เล็ก เล็กซี่น้อยอยู่ถุงอีเพาะถุงเป๋า
ถุงใด
นี่นี่กระเป๋านี่ล่ะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าผ้านี่ล่ะ หนังยางอย่างถุงนึงนะครับเล็กซี่นี่เฮ็ดมาจากลวดเชื่อม ลวดเชื่อมเหล็กเท่านี้ล่ะธรรมดานะครับพี่น้องนะครับ เอามาเจาะหูนะครับเผาไฟแล้วก็เสือก เสือก นี่ครับเสือกพี่น้องเสือกนี่ลังสิบห้าก็ได้ลังสิบแปดก็ได้ แล้วก็ลังน้อยอีกเส้นหนึ่งสำหรับตัวนี้ตัวนี้เอาใส่สำหรับเฮ็ดตองนี่คือสิใส่ประมาณลังเก่าครับพี่น้อง นะครับพี่น้องใส่ประมาณลังเก่านะครับลังเก่าทักเป็นขอดเป็นตอง นะครับเดี๋ยวผมสิประกอบให้พี่น้องครับเบิ่งได้ให้แม่น้ำพ่อเป็นผู้
ไปอยู่หม้องใด
นี่ละอยู่กระเป๋าใหญ่นี่ละ อ่า
อันหนึ่งก็คือ
ยาง
อย่างอย่างมกน้อยนี่แหละ
ยางตัวนี้เอาไว้เออแม่นยางตัวนี้เอาไว้ให้ยังไว้ทหัดหัว ไว้ทหัดหัดบ่บ่หัวบวงหัวบวงนะครับ
หัวก้อยติ วันหัดหัวเนาะหัดหัวก้อย
ว่าว่าว่าอ่าเดี๋ยวผมจะประกอบให้ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
งับไว้น่ะปิดไว้เพราะท่านเนี่ย อ่ะ หลังจากที่ว่าเฮาเหลาไม้แล้วเหลาไม้แล้วแล้วก็มาเจาะเจาะไม้เนาะ เจาะไม้แล้วแล้ว เริ่มประกอบแล้วพี่น้องเริ่มประกอบเริ่มแรกก็เฮ็ด
ขอดหูกระต่าย
เฮ็ด
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เฮ็ด นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
แล้วก็ตัดออก
เออ
นี่
ถ้าดอกมันเป็นบ่วงน้อยๆแล้วบ่
เนี่ยเนี่ย
บ่วงน้อยๆแล้วก็
เอามาสอดเส้นนี้มาเนี่ย
สอดใส่อันหูใต้หูเทิง
หูเทิงหูเทิง
จะโอ้ต่อจะใส่หูเทิง
นี่ประมาณนี้พี่น้อง
เออเฮ็ดไว้
เนี่ยเอาจุดตัวกัน
เอ อ อ่ะจุดไว้
เพื่อ
ล้ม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 
เพื่อมันสิบ่ได้ไหมนะครับอ่ะ
โอเค
หลังจากนั้นก็สิ
เออ
แม่ผมขอเสียกเนี่ย <laughs> เสียก
ยายก็มานั่งเบิ่งอยู่น้ำกันนี่พี่น้อง <laughs> ยายไปเลี้ยงงัว ยายไปเลี้ยงงัว
อันนี้เสียเสียตัวนี้สิสำหรับเฮ็ดบ่วง
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้อันเชือกเส้นนี้เส้นใหญ่กว่าเส้นวังหนึ่งหัน
แม่นแม่นแม่น
โอ้
อืม ขอดให้แน่น
โอ้อันนั้นก็ขอดคือกันขอด
ก็ได้ครับ สิใส่เชือกประมาณขนาดนี้พี่น้องความยาว
อืม ความยาวของเชือก ประมาณ สองศอกเนาะ
เนี่ยประมาณนี้แหละ
แขนหนึ่งนี่แหละประมาณแขนหนึ่ง
แต่ว่ามันก็อาจจะเหลืออยู่หรอกนะครับ
ไปเรืออยู่
สอดเป็นต้องบ่วงไว้
โอ้สอดเฮ็ดโอ้เฮ็ดเป็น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 ขอดหัวไว้แล้วก็เพื่อนนั้นเป็นตองแล้วมันบ่
ประมาณนี้ บ่วงบ่วงบ่วง เนี่ยนะครับ
เพื่อนเป็นตองอืม
สอดนี้บ้านนี้
สอดหูทั้งใต้
สอดลงใต้
โอ้หอดหูทั้งใต้แล้วมามามาขัดใส่หูอันที่เป็นตองทั้งเทิงไว้
แล้วก็เอาสอดเส้นนี้
อืม โอเค
ไว้ประมาณนี้นะครับ
โอ
ก็จะเป็นบ่วง้ แล้วก็ขอดนี้ไว้
แล้วก็ขอดเชือกที่โตที่สอดมาน่ะ
แม่ขอดไว้ขอดไว้เพื่อหยังเดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ไล่ขอดขอดตัวนี้สำหรับไว้ถ้าดีดขาเจ็ด นะครับพี่น้อง
อืม
นี่มันสิมาขอนี่คือคือเวลาหนูดึงปั๊บตัวนี้มันสิดีดออกนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวผมทักนะครับตอนนี้คือไล่ขาเจ็ด ไม่ตัวนี้ ที่ว่าเรากลมๆไว้
โอ้ไม่ไม่ที่เราไว้ใส่ไม้
แม่ครับ เขากระแทกประมาณกับคอที่เขาบักไว้ ประมาณนี้นะครับพี่น้องประมาณนี้ เขาก็ตัด
ไม้นี่เขาแหลมเขาแหลมจากน้อยเห็นบ่แหลมจากน้อย
แหลมไป แม่แล้วเขาก็หัก ปั๊บหักปั๊บ
บักไว้เป็น
บักไว้
บักไว้
เพื่อว่าเสือกมันสิบ่ได้ตูดนะครับพี่น้อง
โอ้บักไว้ถ้ามัดเชือกแหล้วบ่มัดเชือก
แม่นมามาประมาณนี้ คือ
อืม
หลังจากนั้นเราก็รูดมานิดนึงนะครับพี่น้อง เขาแทกจากนี้ แทกจากส่วนขอดสุดเข้ามา ประมาณให้มันยาวก็ไล่ขาเก็ดนิดนึงครับพี่น้อง
โอ้ โอ
นะครับ
้ ที่ถอดเชือกไว้แล้วบ่
นี่นี่แล้วเราก็เอาไล่ขาเก็ดใส่ ยักเลย
มันคือหลายมาตรฐานแท้
ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน อีพ่ออีแม่ครับนี่ครับพี่น้องยักไว้ซ้ำนี่
อืม
แล้วเราก็ดึงขึ้นไปเราก็จับนี้ไว้ จับนี้ไว้เพื่อที่จะเอายางตัวนี้ใส่ นะครับพี่น้องโทษด้วยครับพี่น้องผมอาจ มีตัวช่วย <laughs> ล็อก
อืม
กดสองบัน
เฮ็ดใส่กับ ยางยางในรถนี่แหละบ่
แล้วก็ยืดยืดก็จะห้ามัดหนังสติ๊กนี่นะพี่น้องแล้วก็ผู
มัดไว้
มัดไว้นะครับ
มัดกะไว้มันอยู่นั่นบ่
ให้กายให้มันอยู่
มันอยู่
บ่เบิ่งบักที่นี้นะ
เอายางมาจากสองเส้น
อืมอันยางสติ๊กนี่ล่ะบ่
แม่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 เขาก็เอาแนบพอดีครับพี่น้องแนบแล้วก็
ไอ้ยางสติ๊ก
ปั๊บ นี่เอายางหัด หัดเลย
อ
เพื่อื
ม
มันจะดีอยู่ <laughs> เอ้ยว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน ของอีพอส่วนแม่ส่วนเท่าสมัยโบราณเนี่ย นะครับเขาก็ห่างวิธีห่างบ้านนี่พี่น้องนะครับ
ที่ห่าง
เอาลองเบิ่งปึ๊บ
ลองเบิ่ง
ดึงมาก่อนี่
โอ้เอาไล่เอาไล่ไปกอหม้องบักไว้
เนี่ย คือขันสมมติว่าไล่ตัวนี้ยาวกว่า เขาก็บักไม้ตัวนี้เข้าไปนะครับพี่น้องบักไม้ตัวนี้เข้าไป ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าบางทีครับบางทีมันก็อาจจะบ่กำหนดบ่ตายตัวปานใด ฮะเอาถ้าอาจจะแทกขาไล่ขาเกียรยาวโพดกับบ่เป็นหยังเฮาก็สามารถมาแก้ไขหม่องนี้ได้นะครับพี่น้องโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องคัดขาเกียรบ่ต้องตัดขาเกียร นะครับบักเข้าไปอีก นี่นะครับ บักหางปั๊บ เอาสอดที่นี้ เอาตูดเสือกตัวนี้ ไอ้คอตัวนี้พี่น้องมันจะทำหน้าที่ดึงกล้องตัวนี้ออกจากไล่ขาเกียรนะครับ เนี่ยมันจะหลุดเดี๋ยว มันยังอยู่ในอยู่นะครับพี่น้อง บักกับพี่ จนกว่ามันสิได้คนละ จนกว่าเขามั่นใจว่าคือหนู
แต่ว่าผู้
ของปั๊บก็คือ ลันทันทีเลยนะครับพี่น้อง
ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิเบิ่งง่ายเนาะ
แม่นนะครับ
ผู้เบิ่งบ่เป็นก็ พยายามเบิ่งหลายๆรอบเอาพี่น้อง
นะครับพี่น้องเขาก็หลุดปึ๊ด เกาะ
เบิ่งหลายๆรอบเอา
นะครับพี่น้อง อ่าวิธีห่างบาดนี่
อืม
วิธีห่าง
ใส่ไว้จั่งซั้นแล้วแม่นบ่
แม่นวิธีห่างก็ตีบ่วงตัวนี้ออกนะครับพี่น้อง
อืม
ตีบ่วงผมก็เคยเห็นให้พี่น้องเขาเบิ่งหลายเทื่ออยู่หรอกเคยเคยเคยสาธิตให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่นะครับมันมันมันบ่ลั่นหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาเขาคัดไว้ข้างในนะครับ นะครับเขาก็ตีบ่วงประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องประมาณนี้ เขาก็บิดเสือก เวลาเขาห่างเขาก็หลุดตัวนี้มาสิมินๆจักหน่อย
รูดหม้องใดคลายเกล็ดมันนั่นบ่เฮ็ด
แม่ให้มันง่อยอยู่ปลายมันนี่แหละนะครับพี่น้อง นี่คำนี้ครับพี่น้องครับ วิธีห่างเขาก็เสียบธรรมดาคือจังเขาเสียบบ่วงลวดเท่านี้แหละนะครับ ปั๊บทันทีเลยนะครับ แล้วหนูมันถือปั๊บมันจะซุบไปหนีเลยครับพี่น้องมันจะผ่าน เอาบ่หลุด <laughs> เฮ้ยหลุดปั๊บมันจะหัดทันทีเลย
แม่นมันสิหักเถอะวะ
มันจะหัดทันทีเลยนะครับพี่น้องแต่สิ่งสำคัญนะครับพี่น้องหากว่าพี่น้องเขาเฮ็ดอย่าอย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดยาง แสยางน้อยๆซ้ำนี่นะครับพี่น้องมันมันมันค่อยนิ่ม
อย่าง
ถ้ามันนิ่มมันมันก็ห่างมันก็ลั่นเร็วนี่เอาออกบ่ได้ระบาดนี่ เป็นเรือ
เอา ขาออกพุ่นเด้หนู
<laughs> โอ้
ได้ติดแล้วนี่
หัดมือจะออกบ่ได้
แต่ว่า
นะครับ
คันถือหนูถูกส่วนมากมันสิตายเนาะ
แม่นมันสิตาย
ถ้าถูกหัดคอมันสิตายแต่ว่าคันถ้าหัดนอกจากมันสิหัดหม้องอื่น
แม่น แม่นครับนะครับนี่นี่คือ
หัดหม้องอื่นถ้าหักคอมันสิตาย
เขาเอิ้นว่าบ่วงยางนะครับพี่น้อง
บ่วงยาง
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีพ่ออีแม่ผมได้มีโอกาสได้จดจำจำจื้อมาไว้
อืม
นะครับคือผมห่างบ่วงอันนี้ถ้าว่าง่ายซะพี่น้องมันบ่ค่อยห้ามแรงห้ามง่ายเท่าใด <laughs> นะครับ
อืมคันมีหนูก็พอได้อยู่แม่นบ่
ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องหลายคนเขาอาจจะเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่า อาจจะเทคนิคอาจจะเฮ็ดบ่คือกันแต่วิธีการประกอบคือเฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้องคือสิ่งสำคัญนี่ล่ะ
จ้ะ
มีเหล็กซี่มีไม้นี่นะครับพี่น้องแล้วก็หนังยาง
มีไม้แล้วก็หนังยางแล้วก็ยางในรถแล้วก็เชือก
นะครับ เฮ็ด ยางในรถ เสียงธรรมดาเขา
อันเขียวเรานี่ล่ะแม่นบ่เชือกเขียวเรานี่ล่ะ
แม่นๆครับนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวสิถือโอกาสนี้เฮ็ดไว้ ประชันฝีมือครับจอมยุทธ
ประชันฝีมือกับจอมยุทธหวังกับจอมยุทธพญา
จอมยุทธ อาทิตย์
พ่อพญาอาทิตย์
โอ้พอย่าสิออกลง
แม่นพ่อพญาสิออกโรงเองกับพ่อหวังมื้อนี้ว่าสิมาประชันฝีมือกัน
ครับ เอา
ผู้ใดสิเด็ดเผ็ดมันก็กันมารอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
เอา เอา มีอีกจอมยุทธหนึ่ง
ไผ
จอมยุทธโตง
โอ้อันจอมยุทธโต้งนี่บ่ต้องไปบ่ต้องไปเทียบราศีบ่ต้องไปเทียบรัศมีเราเลยมื้อเช้ามื้อเช้า มื้อเช้า
ปราบมาแล้วสี่ขึ้นนี่เอาผมขึ้นนี่สี่
สี่ มื้อคืนมื้อคืนนี่ได้สี่
สองเมื่อคืนนี่สอง
โอ้มื้อคืนได้สองมื้อเช้าได้สองเป็นสี่
ได้สอง ครับ
โอ้อันนี้
หา บ่วงไผสิเก่งกว่ากันนะครับ
เทียบรัศมี รัศมีเราบ่ได้มื้อแลงนี่แสดงว่าจอมยุทธสี่จอมยุทธสิไปปะทะกัน
แม่น
โอเครอติดตามพี่น้อง
ว่าบ่วง บ่วงผู้ใดสิเหนือกว่ากัน
ค่ะ
นะครับไผสิมีบ่วงแบบใดมาโชว์ฝีมือให้พี่น้อง
เดี๋ยว
เอฟซีเขาได้เบิ่งกัน
แม่ละเบ้าสิติดตามตามติดชีวิตของพานติดตามติดทุกสถานการณ์พี่น้องรอติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับ
สุดท้ายปลายมือเนาะ
กับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้หูสู้คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโศกหมานลำลำเรื่อยๆนะครับติดตามความเคลื่อนไหว
จ้า
ของทีมงานเฮาได้นะครับพี่น้องติดตามแม่ลำเภาจันตายขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปากัน
ค่ะ จ้า
สถานการณ์แบบนี้พี่น้องเฮานะครับขอบคุณพี่น้องเฮาอ่าระมัดระวังไปใส่มาใส่กะให้ใส่แมส
จ้า
กินร้อนช้อนกลาง
แล้วก็เฝ้าติดตามฟังข่าวสารบ้านเมืองเฮาเนาะ
สถานการณ์ทางบ้านเมืองเฮานะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เฮ็ดบ่วงให้พี่น้องครับเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ